นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีครับอยู่พรรคเพื่อไทยได้มีการกล่าวถึงกรณีที่มีผู้ชุมนุมทางการเมืองมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่งนั้นส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องที่ประจักษ์ชัดที่นายกรัฐมนตรีต้องมีการพิจารณาแผนการบริหารประเทศซึ่งมีความล้มเหลวส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ส่วนกรณีที่คณะรัฐมนตรีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อที่จะคุ้มครองและไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายจากการบริหารจัดการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ล้มเหลวนั้นก็มองว่าไม่ใช่วิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศที่ดีและไม่เห็นด้วยกับกฎหมายดังกล่าว ขณะที่ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับยังคงพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากซึ่งตนก็ได้มีการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือให้การช่วยเหลือประชาชนโดยการแจกอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันโควิด สิบเก้า ตลอดจนมีการเพิ่มจุดพักคอยในสถานที่ต่างๆซึ่งคาดว่าจะครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรีขณะเดียวกันก็ได้มีการเร่งให้การช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในทุกโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเต็มศักยภาพด้วย แต่ขณะเดียวกันตนก็ขอเน้นย้ำให้ประชาชนต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยเพื่อที่จะลดปัญหาการติดเชื้อในวงกว้าง นายอุบลศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมถึงกรณีที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้เปิดเผยให้ในจังหวัดต่างๆในบริเวณภาคเหนือเฝ้าระวังปัญหาน้ำป่าไหลหลากหรือว่าปัญหาน้ำท่วมฉับพลันนั้นก็ย้ำว่าภาครัฐต้องเร่งจัดการเรื่องของแผนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืนเพื่อลดการเกิดความซ้ำซากของปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปีซึ่งในส่วนของพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นได้เดินหน้าปรับแผนเพื่อรองรับในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างบูรณาการก็มีการคาดการณ์ครับว่าในพื้นที่ไม่น่าจะมีความกังวลในเรื่องนี้ครับ